สำนักงานคลังจังหวัดนครราชสีมา ขอนำเสนอ สิทธิประโยชน์ที่ลูกจ้างประจำจะได้รับเมื่อเกษียณอายุราชการ ลูกจ้างประจำเป็นบุคลากรภาครัฐประเภทหนึ่ง ที่มีบทบาทหน้าที่หลักในการสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจของส่วนราชการ ให้บรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งกพได้จัดตำแหน่งลูกจ้างประจำตามลักษณะงาน ออกเป็นสี่กลุ่มงานดังนี้ หนึ่ง กลุ่มงานบริการพื้นฐาน เป็นงานที่ให้บริการเป็นหลัก สอง กลุ่มงานสนับสนุน เป็นงานสนับสนุนผู้ปฏิบัติภารกิจหลัก สาม กลุ่มงานช่าง เป็นการปฏิบัติด้านงานช่าง และ สี่ กลุ่มงานเทคนิคพิเศษ เป็นงานที่ใช้ทักษะและความเชี่ยวชาญเฉพาะตัว ลูกจ้างประจำที่ปฏิบัติงานในสถานศึกษา หรือส่วนราชการกระทรวงศึกษาธิการ มีการกำหนดตำแหน่งลูกจ้างประจำ สาม กลุ่มงาน คือ หนึ่ง กลุ่มงานบริการพื้นฐานได้แก่ พนักงานรักษาความปลอดภัย แม่บ้าน พนักงานบริการเป็นต้น สอง กลุ่มงานสนับสนุน ได้แก่ พนักงานพิมพ์ดีด พนักงานห้องสมุด ครูช่วยสอนเป็นต้น สาม กลุ่มงานช่าง ได้แก่ ช่างไฟฟ้า ช่างไม้ ช่างปูน พนักงานขับเครื่องกลขนาดกลางเป็นต้น กฎหมายที่กำหนดหลักเกณฑ์การเกษียณอายุราชการของลูกจ้างประจำ เจ้าหน้าที่ภาครัฐทุกประเภทตำแหน่ง มีกฎหมายกำหนดหลักเกณฑ์การเกษียณอายุราชการไว้เป็นการเฉพาะ ลูกจ้างประจำก็เช่นเดียวกัน การเกษียณอายุราชการกำหนดไว้ในข้อ ห้าสิบเจ็ด วงเล็บสอง แห่งระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยลูกจ้างประจำของส่วนราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยมีสาระสำคัญว่า ลูกจ้างประจำออกจากราชการเมื่อพ้นจากราชการตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยบำเหน็จลูกจ้าง ซึ่งตามข้อ หก แห่งระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยบำเหน็จลูกจ้างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า กำหนดว่าลูกจ้างประจำซึ่งมีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ เป็นอันพ้นจากงานเมื่อสิ้นปีงบประมาณที่อายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์นั้น จึงสรุปได้ว่าลูกจ้างประจำเกษียณอายุราชการในปีที่มีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ โดยมีผลในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมของปีนั้นๆ เงินตอบแทนและสิทธิประโยชน์ที่ลูกจ้างประจำจะได้จากราชการ เมื่อเกษียณอายุราชการ สำหรับลูกจ้างประจำที่เกษียณอายุราชการ จะได้รับเงินตอบแทนและสิทธิประโยชน์จากทางราชการดังนี้ สิทธิประโยชน์ขณะที่ลูกจ้างประจำมีชีวิตอยู่ หนึ่ง เงินบำเหน็จลูกจ้าง ลูกจ้างประจำที่เกษียณอายุราชการมีสิทธิ์ได้รับเงินบำเหน็จปกติ หรือเงินบำเหน็จรายเดือน โดยให้สิทธิ์เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งกำหนดไว้ในระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยบำเหน็จลูกจ้าง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า และที่แก้ไขเพิ่มเติม กล่าวคือ บำเหน็จปกติ คือเงินตอบแทนของลูกจ้างประจำที่ออกจากงานเนื่องจากทำงานมานาน โดยจ่ายเงินก้อนเดียว ส่วนบำเหน็จรายเดือน คือเงินตอบแทนของลูกจ้างประจำที่ออกจากงานเนื่องจากทำงานมานาน และต้องมีเวลาทำงานตั้งแต่ ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไป โดยจ่ายเงินเป็นรายเดือนไปจนกว่าผู้รับบำเหน็จรายเดือนจะถึงแก่กรรม เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพลูกจ้างประจำหรือกสจ เพื่อเป็นการส่งเสริมการออมให้แก่ลูกจ้างประจำได้มีเงินไว้ใช้เมื่อยามออกจากราชการหรือเมื่อพ้นวัยทำงานและเพื่อเป็นการสร้างหลักประกันให้แก่ครอบครัวหากสมาชิกเสียชีวิตลูกจ้างประจำที่เป็นสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพลูกจ้างประจำและนายจ้างหรือส่วนราชการจะต้องส่งเงินสะสมโดยหักจากค่าจ้างและเงินสมทบซึ่งนายจ้างจะจ่ายสมทบเข้ากองทุนและเมื่อลาออกหรือเกษียณอายุราชการถือว่าสิ้นสมาชิกภาพการเป็นสมาชิกกสจ.มีสิทธิ์ได้รับเงินผลประโยชน์ตามข้อบังคับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพสำหรับลูกจ้างประจำของส่วนราชการประกอบด้วยเงินสะสมเงินสมทบผลประโยชน์สะสมและผลประโยชน์สมทบซึ่งผลตอบแทนที่สมาชิกแต่ละคนจะได้รับมากหรือน้อยนั้นขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆนอกจากนั้นกฎหมายยังกำหนดให้ผู้รับบำเหน็จรายเดือนสามารถนำสิทธิ์ในบำเหน็จตกทอดไปใช้เป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันการกู้เงินกับสถาบันการเงินได้ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยบำเหน็จลูกจ้างฉบับที่สิบพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สิทธิประโยชน์กรณีลูกจ้างประจำเสียชีวิต บำเหน็จตกทอดลูกจ้างประจำที่เกษียณอายุราชการและรับบำเหน็จรายเดือนต่อมาถึงแก่ความตายกฎหมายกำหนดให้ทายาทเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับบำเหน็จตกทอดจำนวนสิบห้าเท่าของบำเหน็จรายเดือนที่ได้รับอยู่ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยบำเหน็จลูกจ้างฉบับที่เก้าพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทายาทผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินบำเหน็จตกทอดได้แก่ หนึ่ง บุตรให้ได้รับสองส่วนซึ่งถ้าผู้ตายมีบุตรตั้งแต่สามคนขึ้นไปให้ได้รับสามส่วน สอง สามีหรือภริยาให้ได้รับหนึ่งส่วน สาม บิดามารดาให้ได้รับหนึ่งส่วน สิทธิที่เสียไปเมื่อพ้นจากราชการเป็นผู้รับบำเหน็จรายเดือนได้แก่ สวัสดิการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลกฎหมายให้สิทธิเฉพาะผู้ได้รับบำนาญตามกฎหมายว่าด้วยบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือกฎหมายว่าด้วยกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการเท่านั้น สวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาของบุตรลูกจ้างประจำที่เกษียณอายุราชการและรับบำเหน็จรายเดือนมิใช่รับบำนาญไม่จัดว่าเป็นผู้รับบำนาญตามกฎหมายว่าด้วยสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาบุตรดังนั้นจึงทำให้ลูกจ้างประจำซึ่งเดิมทีเป็นผู้มีสิทธิ์เบิกสวัสดิการการศึกษาบุตรได้เมื่อเป็นผู้เกษียณอายุราชการและเป็นผู้รับบำเหน็จรายเดือนจึงทำให้สิทธินี้เสียไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดนครราชสีมาหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สี่ สอง สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า หรือไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ เอ็น เอ็ม เอ แอท ซี จี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอส